แมนยูจับตากองหลังเบนฟิก้าอย่างต่อเนื่อง คาดดึงร่วมทีมเร็วๆนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจกองหลังของเบนฟิก้า โดยพวกเขากำลังจับตาดูฟอร์มของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิด ทีมปีศาจแดงมีปัญหาเกมรับอย่างหนัก โดยมีผู้เล่นตัวหลักหลายรายได้รับบาดเจ็บ ไม่ว่าจะเป็นลิซันโด มาร์ติเนส แฮร์รี่ แม็กไกวร์ ไทเรล มาลาเซีย และล่าสุดลุค ชอว์ ที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดรอบที่ 2 โรมาโน่แจ้งว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนที่จะลงตลาดซื้อขายเพื่อตามหาเซนเตอร์แบ็กอีกราย โดยคราวนี้มีการเปิดเผยว่า พวกเขากำลังติดตามดูฟอร์มของอันโตนิโอ ซิลวา กองหลังจากเบนฟิก้าอยู่ในตอนนี้ รายงานระบุว่าเรดเดวิลได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มแข้งรายนี้หลายครั้งในช่วงเดือนที่ผ่านมา และพวกเขายังคงติดตามความคืบหน้าและพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าหากไม่มีปัญหาอะไร ก็น่าจะมีการยื่นข้อเสนอในช่วงเดือนมกราคมนี้ทันที หงส์แดงจดชื่อเนโต้อยู่ในลิสต์ตัวแทนซาร่า ลิเวอร์พูลใส่ชื่อเปโดร เนโต้ปีกทีมชาติโปรตุเกสของวูฟแฮมตันอยู่ในลิสต์ตัวแทนของโมฮัมเหม็ด ซาร่าหากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า ฟุตบอลทรานสเฟอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลประทับใจผลงานของเนโต้ที่กลับมาโดดเด่นกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์อีกครั้งในช่วงต้นฤดูกาลนี้ และพร้อมที่จะทุ่มข้อเสนอดึงตัวมาแทนที่ซาร่าที่อนาคตไม่มีความแน่นอน แม้ลิเวอร์พูลจะปฏิเสธข้อเสนอเงินก้อนโตจากสโมสรซาอุดิอาระเบีย และซาร่าก็ไม่มีความคิดที่จะลดความท้าทายในชีวิตด้วยการย้ายไปเล่นที่นั่น แต่เดอะเรดทราบดีว่ายังมีความสนใจจากสโมสรแห่งลีกเศรษฐีน้ำมัน และน่าจะได้รับข้อเสนอมหาศาลอีกครั้งในช่วงตลาดปีหน้า ดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทลิเวอร์พูลจึงวางแผนรองรับการสูญเสียซาร่าด้วยการเสาะหาตัวแทนที่มีความเหมาะสม และตอนนี้ชื่อของเนโต้ก็อยู่ในความสนใจ หากยังรักษาความเก่งไว้ได้ตลอดทั้งซีซั่น เช่นเดียวกับสภาพร่างกาย หงส์แดงก็พร้อมจ่ายเงินก้อนโตเพื่ออนาคตระยะยาว ก่อนหน้านี้เนโต้เคยอยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลแต่ก็เงียบหายไปหลังจากปีกวัย 23 ปี ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บครั้งใหญ่ต้องพักยาว และตอนนี้มีความสนใจจากหลายสโมสร ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลที่ตามจีบมานานแล้ว แอสตันวิลล่า และแอตเลติโกมาดริด แต่จะต้องจ่ายหนักเพราะนักเตะมีสัญญายาวกับวูฟแฮมตันถึงปี 2027 สิงห์กังวลโบรยาไกเซโดเดี้ยงอีกรอบ เชลซีสังเวยข่าวร้ายเสียผู้เล่นจากอาการบาดเจ็บอีก 2 คน ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปชนะฟูแล่ม2-0 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เชลซีเก็บ 3 คะแนนสำคัญในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ที่บุกไปอัดฟูแล่ม 2 ประตูต่อ 0 ในเกมที่มิคไฮโล มูดริก ปีกชาวยูเครนยิงประตูแรกนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมได้ ขณะที่อาร์มันโด โบรยาก็ยิงประตูแรกในรอบ 1 ปีเช่นกัน อย่างไรก็ตาม โบรยาที่เคยเจ็บอยู่หลายเดือนเพราะเอ็นหัวเข่าฉีก เพิ่งได้กลับลงเล่นในครั้งนี้ ได้รับบาดเจ็บซ้ำในครึ่งหลังจนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 65 โดยมีราฮีม สเตอร์ลิงลงสนามมาเล่นแทน นอกจากนี้แล้วช่วงท้ายเกม มอยเซส ไกเซโด กองกลางค่าตัวแพง ก็ได้รับบาดเจ็บอีกราย หลังปะทะกับวิลเลียน ปีกจอมเก๋าของทัพเจ้าสัว ทัพสิงห์บลูจะลงสนามนัดต่อไป ในเกมพรีเมียร์ลีกที่มีคิวบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ สื่อโหมเมสซี่เร้าไมอามี่คว้าโมดริช กาเดนาเซ่โหมข่าวลิโอเนล เมสซี่ ต้องการให้อินเตอร์ไมอามี่คว้าตัวลูก้า โมดริชร่วมทีมในอนาคต ก่อนหน้านี้เปแดร็ก มิยาโตวิช อดีตผู้อำนวยการกีฬาของเรอัลมาดริดเผยว่าโมดริชตกเป็นเป้าหมายของอินเตอร์ไมอามี่ โดยทางเมสซี่พร้อมทำงานร่วมกับกองกลางชาวโครเอเชียที่ดินแดนสหรัฐ ล่าสุดกาเดนาเซ่รายงานเพิ่มเติมว่าเมสซี่ได้รบเร้าให้ต้นสังกัดดำเนินการเจรจาเพื่อโอกาสคว้ามิดฟิลด์วัย 38 ปีมาร่วมทีม ซึ่งนักเตะชาวโครเอเชียเหลือสัญญากับเรอัลมาดริดถึงกลางปีหน้า บวกกับสถานการณ์ของโมดริชที่ถูกสื่อรายงานต่อเนื่องถึงความไม่พอใจที่โดนลดบทบาทในทีมและกลายเป็นตัวสำรองในซีซั่นนี้ ส่งผลให้มีกระแสข่าวดังกล่าวออกมาแบบไม่ขาดสาย ทั้งนี้กาเดนาเซ่นำบทสัมภาษณ์ของมิยาโตวิชไปขยายความพร้อมมั่นใจว่าเรื่องโมดริชจะเป็นวาระสำคัญของทีมงานอินเตอร์ไมอามี่ในตลาดซื้อขายรอบหน้าอย่างแน่นอน แต่การแข่งขันอาจจะไม่ง่าย เพราะมีรายงานว่าสโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียยังคงสนใจโมดริชและพร้อมทุ่มเงินคว้าตัวไปครอง หากนักเตะเปิดประตูย้ายไปเล่นในลีกเอเชีย ครับ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลประจำวันที่เรานำมาฝากในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ